สวัสดีค่ะ นารีขี่ม้าขาวพยากรณ์ค่ะ วันนี้เรามาดูดวงลัคนาราศีมังกรนะคะ ประจำเดือนพฤษภาคม สองห้าหกเจ็ด นะ ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า มกราคมถึง สิบสอง กุมภาพันธ์ และผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาถึง ยี่สิบ มกรานะคะ ใครที่ตรงกับลัคนาราศีมังกร วันเกิดไทยวันเกิดตะวันตกตามที่แม่หมอระบุคุณสามารถที่จะเข้ามารับฟังรับชมได้นะคะ ไพ่เป็นการดูดวงแบบทั่วๆไปนะคะ ไม่ได้เจาะจงเฉพาะบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ก็ดูไว้เพื่อความบันเทิง ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางนะคะ ขอบคุณสำหรับทุกๆการกดติดตามกดไลค์กดแชร์และทุกคอมเมนต์ค่ะ กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปเนาะ เดิมทีแม่หมอว่าจะทำเป็น <laughs> ทีละสิบห้าวัน แต่พอดีไม่ค่อยมีเวลา เลยคงจะรวบเป็น เอ่อ เป็นหนึ่งเดือนเหมือนเดิมเนาะ อ่ะมา คนลัคนาราศีมังกรเดือนพฤษภานี้คุณจะมีเรื่องราวชีวิตเป็นอย่างไรบ้างเนาะ <coughs> เก้าดาบ มีอะไรเครียด คุณเป็นคนขี้เครียดนะ เป็นคนขี้กังวลมากเลยอ่ะ เอ่อ เก้าดาบเนี่ยมันบ่งบอกสภาวะบางครั้งเนี่ย อ่า สิ่งที่คุณ อ่า สิ่งที่คุณคิด อาจจะไม่ใช่อย่างที่คุณเห็น สิ่งที่คุณเห็นมันอาจจะไม่ใช่อย่างที่คุณเป็น สิ่งที่คุณกังวลและจินตนาการล่วงหน้าไป ในวันข้างหน้ามันอาจจะไม่เกิดและไม่เลวร้ายแบบนั้นก็ได้ แต่คุณอะเป็นคนที่ อะไรนิดอะไรหน่อยนะ คุณก็คิดกังวลไปซะจนแบบว่า มันจะต้องเป็นอย่างนั้น มันจะต้องเป็นอย่างนี้ ฉันจะทำได้ไหม ฉันจะอยู่ได้ไหม ฉันจะสำเร็จไหม อะไรก็ไม่รู้อะ กลัวไปหมดทั้งทั้งที่มันยังไม่ถึงเวลา หรือยังไม่ได้เริ่มทำ หรือทำไปแล้วมีอุปสรรคเกิดขึ้นนิดนึงคุณก็กังวลละ ระวังนะ จะเป็นโรคประสาท จะเป็น โรคแพนิค จะเป็นโรคซึมเศร้าเอานะ เนี่ย เห็นไหม ดาบ ดาบเก้าเล่มเนี่ย มันไม่ได้ปักถูกคุณเลยสักเล่มเดียว คุณยังไม่เป็นอะไรเลย คุณปลอดภัยดี แต่คุณเนี่ยคิด คิด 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 คิดไปจน ร้อยแปดพันเรื่องอะคิดไปถึงดาวพลูโตแล้ว อืม <laughs> เอาเป็นว่า เออ ไม่ต้องไปคิดกับอะไรค่ะ อะไรมันจะเกิด ก็ปล่อยให้มันเกิด ฟ้าจะถล่ม ดินจะทลาย ก็ปล่อยให้มันเกิดค่ะ ถ้ามันเกิดแล้วก็ค่อยแก้ อะไรที่แก้ได้ก็แก้ อะไรที่แก้ไม่ได้ก็วางเอาไว้ เออ บางปัญหาบางอย่าง มันก็ต้องใช้เวลาในการแก้ไข ปัญหาบางอย่างเมื่อการเวลามันเปลี่ยนไป สถานการณ์มันเปลี่ยนไป สิ่งแวดล้อมมันเปลี่ยนไปเนี่ย แนวทางการแก้ปัญหามันก็อาจจะเกิดขึ้นได้ เออ หรือบางปัญหามันก็อาจจะสิ้นสุดไปได้ด้วยตัวของมันเอง คือหมดไปกับธรรมชาติของมันเอง อ่ะ ยกเว้นเงินเงินทองใช่ไหม ใครจะไปรู้เงินทองวันข้างหน้า วันข้างหน้า คุณอาจจะกังวลว่าลูก ลูกฉัน จะอยู่ได้ไหม จะเรียนจบไหม วันข้างหน้าเขาจะรวยไหม เออ กังวลไปหมดเลย ถามจริง คุณจะมีชีวิตยืนยาวหมื่นปีหมื่นหมื่นปี เพื่อที่จะดูแลลูกหลาน เออ คุณไม่ต้องไปเครียดไม่ต้องไปกังวล คุณไม่ได้มีอายุยืนหมื่นปีหมื่นหมื่นปีที่จะไปห่วงใยดูแลเขาได้ตลอดนะ เอ่อ เขาก็มีบุญและกรรมของเขาเป็นตัวกำหนดอยู่แล้ว คุณแค่ทำหน้าที่ของคุณที่ดีที่สุดอะค่ะ แล้วมันจะเป็นยังไงผลมันจะออกมาจะบวกหรือจะลบก็ ก็ตามนั้น เออ นะ อืม อย่าเป็นคนขี้คิดมาก อย่าเป็นคนขี้เครียดนะ ไม่งั้นคุณอาจจะเป็นคนที่เครียดไปทั้งชีวิต คือไม่มีความสุขไปทั้งชีวิตอะ คือคุณจะเป็นคนที่หาเรื่องเครียดให้กับตัวเองอะ ไม่ว่าวันหนึ่งคุณจะมีแล้วทุกอย่าง เชื่อไหมว่าคุณก็จะหาเรื่องเครียดให้กับตัวเอง นั่นหมายความว่าคนที่มีชะตาที่เป็นเก้าดาบอยู่กับตัวเนี่ย คุณจะต้องปล่อยวางนะคะ ปล่อยวางให้ได้ มองสัจธรรมให้ได้นะคะ ถ้าคุณปล่อยวางได้ คุณก็จะรู้สึกว่าคุณไม่ทุกข์ไม่เครียดกับอะไร บางคนเนี่ย ไม่ได้ทุกข์หนักเหมือนคนอื่น ไม่ได้มีมรสุมหนักเหมือนคนอื่นเลย แต่คือกังวลอะไรก็ไม่รู้ เอาเรื่องของคนนู้นมากังวล เอาเรื่องของคนนี้มากังวล เอาคนเขาเรียกว่าเอาสรรพสิ่งรอบทิศมากังวล มาทำให้ตัวเองเป็นทุกข์ เออ คุณไม่ใช่เจ้าแห่งจักรวาลที่จะไปดูแลทุกสรรพสิ่งบนโลกใบนี้ ทุกๆคนในครอบครัวคุณได้ เออ ดังนั้นไม่ต้องกังวลขนาดนั้นนะคะ ทุกคนมีบุญและกรรมของตัวเองเป็นที่ตั้ง รวมถึงตัวคุณด้วย อะไรจะเกิดก็ปล่อยให้มันเกิดนะ โห The Hangman เออ ติดแงกเชียว เครียด ไม่มีทางออก อึดอัด เดี๋ยวดูซิคุณอึดอัดเรื่องอะไรนะ สองถ้วย The Lover ในเรื่องของความรัก สิบไม้เท้าในเรื่องของภาระนะ ถามว่าในเดือนนี้ คุณยังคงอยู่ในสภาวะนี้ไหม แม่หมอก็มองว่าคุณยังคงอยู่ในสภาวะนี้ สภาวะที่ความรักมันเป็นสามคนสามเรา สภาวะที่ความรักมันไม่มีทางออก เฮ้ย คู่ครองนะคุณ แม่หมอจะบอกว่าต่อให้มันเป็นคู่แท้ของคุณ แม่หมอเคยทำคลิปไปแล้วใน ยูทูป นารีสารพัดเรื่องเล่า คู่แท้น่ะมีสิบสี่ มีสิบสี่แบบ คุณก็ไปฟังว่าของคุณเป็นแบบไหน คู่แท้ของคุณเนี่ย ใน ในแรนดอมชุดเนี้ย มันเป็นคู่ทุกข์ระทมขมขื่น เป็นคู่ที่ยังไงยังไงเขาก็จะนำเรื่องเครียดให้กับคุณ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องรักสามเศร้า หรือว่าเขาอาจจะเป็นคนที่กินเหล้าเมายาไม่ทำมาหากินอะไร แล้วก็ไม่ปลดปล่อยคุณไป คุณอาจจะต้องเป็นข้าทาสเขา คุณอาจจะต้องอยู่ในอานัตของเขา อะไรก็แล้วแต่น่ะ แสดงว่าคุณจะต้องมีทุกข์ไม่เรื่องใดก็เรื่องหนึ่งเกี่ยวกับคู่ครองให้ทุกข์ระทมขมขื่น ในยามเนี้ย คุณมีความรู้สึกว่าคุณแบกรับ แบกรับภาระ แบกรับภาระของครอบครัว มันหนักอึ้งอยู่แล้วอะ แล้วคู่ของคุณน่ะ คุณหาเงินเลี้ยงเขา เขาอาจจะเอาเงินของคุณอะไปเลี้ยงอีกคนหนึ่ง อย่างนั้นหรือเปล่าคะ จะเลิกก็เลิกไม่ได้ เพราะยังรู้สึกว่ารักเขาอยู่ ไอ้คำว่ารักเนี่ย มันเป็นแค่จิตคุณกำหนดนะ เออ แม่หมอยังยังไม่ได้ลง ยูทูป ในเรื่องของความทุกข์คืออะไร การจะปล่อยวางความทุกข์ได้อย่างไร จะปลดปล่อยความทุกข์ได้ยังไง คุณรู้ไหมว่า จิตคุณเป็นผู้กำหนดว่าเขาคือคู่ของคุณ ฉันรักเขา เออ ฉันรักเขา ทำไมคุณไม่หันกลับมาว่า เขารักตัวเอง เขาถึงทำให้คุณเป็นทุกข์ เขาถึงไม่สนใจคุณ แล้วทำไมคุณไม่เลือกที่จะรักตัวเอง ทำไมคุณไม่หัดที่จะรักตัวเอง จะไปรักเขามากกว่ารักตัวคุณเองทำไมในเมื่อตัวเขาอะรักตัวเขาเองมากกว่าตัวคุณเสียอีก รักอย่างมีสตินะคะ ตอนเนี้ย คุณรักเขา เขาไม่ได้รักคุณ เออ เขารักอีกคนนึง เขารักตัวเอง แต่คุณไม่รักตัวเอง คุณกำลังรักเขาอยู่ เออ ยังไงดีล่ะ มันเหมือนคุณวิ่งตามความรักอยู่นะคะ ถ้าตามหน้าไพ่อะ แล้ววิ่งตามไม่ทันอะ วิ่งตามเขาไม่ทัน วิ่งหาไม่เจอ แล้วคุณรู้สึกเหนื่อยเหนื่อยอะ เหนื่อยและอึดอัด และโทษตัวเองอะ โทษตัวเองว่าทำไมท่านถึงไม่มีคู่ดีกับเขาบ้าง ทำไมคู่ของฉันถึงเป็นอย่างนี้ คู่มีแต่ทุกข์ระทมขมขื่น มีแต่ซ้อมตี มีแต่ด่าทอ มีแต่ อ่า ให้คุณแบกรับภาระอยู่คนเดียวทุกอย่าง แล้วคุณจะไปวิ่งตามเขาทำไม ในเมื่อเขาวิ่งหนีคุณอยู่ หยุดค่ะ หยุดที่ตัวคุณเองไง หยุดนิ่งๆ หันมารักตัวเอง หันมาใส่ใจตัวเอง เออ ถ้าเขาเอาเงินของคุณไปเลี้ยงผู้อื่น คุณก็ไม่ต้องให้เงินเขาใช้ค่ะ เขาอยากเลี้ยงใครให้เขาไปหาเอง อืม นะ ซ้อมกลับมาซ้อมกลับเลยค่ะ สนับมือก็มี อาวุธก็มี เออ มีมือมีเท้าเหมือนกันนะคะ กฎหมายก็มี ถ้ามันไม่โอเค ฟ้องหย่าไปเลยนะ เออ ไม่จำเป็นต้องทนทุกข์ระทมขมขื่นน่ะ อยู่แบบเนี้ย หรือบางคน อาจจะไม่ใช่ลักษณะแบบนี้ อาจจะเป็นแบบว่ารักเขาอะ แต่คุณมีภาระครอบครัวที่หนักอึ้งมากเลยอะ แต่รักคนเนี้ย แต่รักไม่ได้ ไปหาไม่ได้ บอกรักไม่ได้ เพราะภาระที่คุณแบกเอาไว้นะมันเต็มบ่าไปหมด ทิ้งลูกทิ้งหลานไปไม่ได้ เออ สมมตินะ วันหนึ่งลูกหลานคุณเนี่ย เขาแต่งงานมีครอบครัวไปหมดอะ คุณอายุปาเข้าไปแปดสิบ <laughs> แล้วลูกหลานคุณเนี่ย เผอิญไม่กตัญญูกับคุณสมมตินะคะ ต่างคนต่างมีครอบครัวไปดูแล ผัวเมียลูกของเขาหมด ทิ้งคุณเอาไว้อยู่คนเดียวอะ ทำไงดีล่ะ วันเนี้ย คุณมีความรู้สึกว่าคุณทิ้งเขาเหล่านั้นไม่ได้ คุณเจอคู่ของคุณแล้ว แต่คุณไม่สามารถไปหาเขาได้ เพราะคุณห่วงลูกหลานอยู่ วันหนึ่งลูกหลานคุณโต แล้วเขาไปมีครอบครัวแล้ว คู่รักของคุณน่ะ ที่รอคุณอยู่เขาเลิกรอคุณไปแล้วอ่ะ คุณไม่เหลือใครแล้ว คุณจะทำไงอ่ะ บวชค่ะ ถูก อยู่บ้านพักคนชราเออถูก ถ้าคุณคิดอย่างนั้นอยู่แล้วก็ไม่จำเป็นต้องทุกข์ปะถ้าถ้าที่สุดแล้วก็จะบวชที่สุดแล้วก็จะอยู่บ้านพักคนชราก็ไม่จำเป็นต้องไปทุกข์กับความรักอะไรเลย ก็แบกภาระนี้ไปแล้วไม่ต้องรักใครทั้งนั้นคุณก็จะได้ไม่ต้องเป็นทุกข์ นะแต่ถ้าคุณเลือกที่จะ คุณเลือกที่จะมีความรักของคุณเองคุณต้องเข้าใจว่าไอ้สิ่งที่คุณแบกอยู่เนี่ย เขาอยู่ได้ด้วยตัวของเขาเองได้คุณไม่จำเป็นต้องไปแบกเขาคุณเป็นร่มโพล่มไทรให้เขาคุณทำตัวให้มัน แข็งแกร่งทำตัวให้มันมีคุณค่าทำตัวให้เป็นต้นไม้ที่สมบูรณ์ก็พอถึงเวลาลูกหลานเขาก็จะมา มาอยู่ใต้ต้นไม้เนี่ยมาขอร่มเย็นร่มเงาจากคุณเองคุณไม่จำเป็นต้องเป็นต้นไม้และขยับวิ่งวิ่งวิ่งไปตามหาลูกหลานทุกคนเพื่อไปให้ร่มเงาเขา เพราะเขาสามารถไปหาร่มเงาต้นไม้ต้นอื่นได้ แต่คุณไม่ไงคุณคิดว่าคุณต้องเป็นร่มเงาที่ต้อง พยายามแผ่กิ่งก้านไปให้ลูกหลานทุกๆคนให้ได้เออ ถ้าลูกหลานคุณไปอยู่เมืองนอกเมืองนาอยู่ <laughs> อยู่ขั้วโลกเหนือขั้วโลกใต้คุณจะแผ่ไปถึงไหมเออแค่นั้นแหละนะถามตัวเองถามตัวคุณเอง คือความทุกข์ความเครียดที่มันเกิดกับคุณณเวลาเนี้ยคุณทำตัวคุณเองไงไอ้ที่พูดมาทั้งหมดเนี่ย คุณทำให้ตัวคุณเองอ่ะติดแหงกเองคุณทำให้ตัวคุณเองอ่ะไม่มีทางออกของชีวิตเองด้วย ด้วยคำจำกัดความของคุณที่ว่าคุณรักเขา คุณห่วงเขา แค่นี้เอง รักเนี่ยรักได้แต่ในทางธรรมเขาบอกว่าให้ปล่อยวางนะคะอย่ารักจนตัวเองเป็นทุกข์อย่าห่วงจนตัวเองเป็นทุกข์อะไรที่มัน ที่มันยึดติดแล้วมันเป็นทุกข์ปล่อยมันไปนะคะรักแล้วมันเป็นทุกข์ก็ปล่อยรักห่วงแล้วมันเป็นทุกข์ก็ปล่อยห่วงแบกแล้วมันเป็นทุกข์ก็วางลงไปนะคะ บางครั้งเนี่ยคุณวางต้นไม้เนี่ยไม้สิบอันเนี้ยวางลงไปสิบอันนี้มันก็ไม่ได้ผุกร่อนมันก็ไม่ได้แตกหักนะมันก็มีใบสมบูรณ์มันพร้อมที่จะเกิดเป็นต้นใหม่ด้วยซ้ำไปแต่คุณนี่แหละไม่วางเขาลง ห่วงเขาเกิน เออ เลี้ยงลูกแบบไข่ในหิน ห่วงคนนู้นห่วงคนนี้ห่วงคนนั้นทั้งทั้งที่เขาพร้อมที่จะเจริญเติบโตพร้อมที่จะไปไปหาดินที่สมบูรณ์ถ้าคุณปักเขาลงดินปุ๊บเขาก็ชูช่อออกดอกออกผลแล้วอะแต่คุณไม่ยอมปักเขาลงดินอะห่วงเขากลัวเขาจะ รากไม่หยั่งไม่มีรากอ้าวคุณไม่ลองปักเขาดูล่ะเขาจะได้รู้ว่าเขาจะเขาจะมีรากเขาจะเจริญเติบโตได้หรือเปล่าคุณไม่ เออคุณคุณจะแบกเอาไว้อยู่อย่างนั้นอ่ะแม่หมอก็ไม่เข้าใจว่าแบกทำไมต้นถ้าต้นไม้เออมันเหี่ยวเฉามันก็จะตายแล้วคุณต้องแบกหาดินอุดมสมบูรณ์ให้มันก็ว่าไปอย่างแต่นี่ต้นไม้เนี่ยเห็นไหมมันผลิดอกออกผลเออไม่ได้ออกผลเนี่ยมันผลิใบมันพร้อมที่จะเจริญเติบโตนั่นหมายความว่าสิ่งที่คุณแบกเนี่ยเขาพร้อมที่จะ ทำมาหากินด้วยตัวเขาเองได้เขามีศักยภาพเขามีความรู้เขามีความสามารถเขามีร่างกายมีวัยเจริญพันธุ์ที่พร้อมที่จะดูแลตัวเองได้แล้วคุณไม่จำเป็นต้องไปแบกรับเขาแล้วนะคะ นะ คุณต้องปล่อยบ้างแล้วคุณจึงจะไม่เป็นทุกข์นะคะเนี่ยทั้งเรื่องของความรักทั้งเรื่องของภาระนะ ถ้าไม่อย่างนั้นอ่ะ อย่าว่าแต่เดือนนี้คุณจะทุกข์แบบนี้เลยไปทั้งชีวิตนะคะคุณก็จะทุกข์แบบนี้แหละ อืม เหมือนวันนี้มาเทศนาธรรม <laughs> ก็อ่านตามหน้าไพ่อะเนาะ คุณรักเขาไปทั่วหมดอะ รักไปหมด ห่วงไปหมด ให้ไปหมด จนกระทั่งตัวเองอะติดแงก เพื่ออะไรคะ ถามตัวเองใหม่ เพราะรักเขา กลับมาที่คำเดิมอีก ก็เขาก็รักตัวเองเป็นไง วันหนึ่งคุณเดี้ยงไป วันหนึ่งเจอภัยพิบัติมากระเด็นไปคนละทิศ เขาไม่มีคุณเขาต้องตายทันทีหรือเปล่า เปล่า เขาไม่มีคุณเขาก็ปักลงดินที่ไหนเขาก็เจริญเติบโตที่นั่น วันหนึ่งคุณตุยเย่ไป ต้นไม้ต้นนี้เขาตายพร้อมคุณไหม ไม่ คุณตายไปต้นไม้ล้มไป ต้นไม้มันไปเจอดินเจอน้ำตามธรรมชาติ มันก็โตของมันอีกถูกปะ นั่นคือเขาก็จะเจริญเติบโตของเขาได้ อยู่ได้ด้วยตัวของเขาเอง อืม นะ คติธรรมวันนี้นะคะ รักตัวเองบ้าง ห่วงตัวเองบ้าง แต่ไม่ใช่รักจนเห็นแก่ตัวนะคะ บางคน <laughs> ยังไม่จบ คือ คือด้วยมันเป็นแรนดอมนะ แม่บอกก็ต้องพูดให้ครบไง บางคนแบบเขาเรียกไงอะ รักแต่คนอื่นจนลืมดูแลเอาใจใส่ตัวเองอะ จนทำให้ตัวเองแบบ ซึมกระทือ ทำให้ตัวเองแบบเหี่ยวเฉา ทำให้ตัวเองแบบ วันๆอยู่กับแต่คราบน้ำตา ถามหน่อยเถอะ สภาพคุณอะ มันก็เหมือนซอมบี้ปะ แล้วใครเขาจะมารักคุณน่ะ เขาก็ไปหาคนสวยๆหล่อๆสิ คนที่แต่งตัว คนที่รู้จักรักตัวเอง คนที่รู้จักหาคุณค่าให้กับตัวเอง คนที่รู้จักทำมาหากิน ทำให้ตัวเองสดชื่น คุณวันๆมีแต่ซึมกระทือ มีแต่ความเครียด มีแต่บ่นอึมครึม มีแต่ซึมเศร้า อุ้ย อย่าว่าแต่คนหนีไปจากคุณเลยค่ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาก็หนีไปจากคุณ ไอ้นี่วันๆมันนั่งร้องไห้ นั่งเครียดอย่างเดียว มีแต่พลังงานด้านลบ ใครจะไปอยู่ถามคุณหน่อยเถอะ จริงไหม ลุกขึ้นมาทำตัวเองให้มันสดชื่น รักตัวเอง ดูแลตัวเอง ปรับปรุงหน้าผม แต่งเนื้อแต่งตัว ออกทำมาหากิน ทำงาน ไลฟ์สดในโลกโซเชียล แสดงอะไรออกไป ให้รู้สึกว่ามีสังคมอะค่ะ มีคนที่รักคุณอีกตั้งเยอะแยะนะ มีหนทางให้คุณทำมาหากินให้คุณอยู่อีกตั้งเยอะแยะ ไม่จำเป็นต้องติดแงกอยู่ตรงเนี้ย เพื่อใครสักคนหนึ่งที่คุณรู้สึกว่า อุ้ยคุณ คุณ คุณมีคุณค่ากับเขาเหลือเกิน เขาขาดคุณไม่ได้ คุณคิดไปเองเท่านั้นแหละค่ะ ต่อให้ไม่มีคุณเขาอาจจะหลั่นล้ากว่านี้ก็ได้นะ อ่ะ คิดให้ดี ตอนเนี้ย คุณคิดว่าคุณคือสรรพสิ่งไง คุณคือทุกสิ่งทุกอย่างของเขาอะ คุณถ้าไม่มีคุณ เขาจะอยู่ไม่ได้ เปล่าเลย คุณคิดไปเองทั้งนั้น นะ คุณคิดไปเองทั้งนั้น บอกไว้ก่อนนะ คุณไม่มีทางรู้ใจคนนั้นได้หรอก แต่ถ้าคุณอ่านหน้าไพ่คุณจะรู้ใจเขานะคะ <laughs> เขาอยู่ได้ตัวเองได้ เขาพร้อมจะเจริญเติบโต จริงๆแล้วบางคนเขาอาจจะไม่ต้องการที่คุณมาแบกเขาก็ได้นะ เขาไปด้วยตัวของเขาเองได้นะคะ เขาไม่ได้พิการไม่ได้ง่อยเนาะ อืม อ๋อ King of Wands <laughs> มามามาสามไม้เท้า เจ็ดดาบ อืม เก้าไม้เท้า หนึ่งไม้เท้า <laughs> ชีวิต เออ สภาวะที่ทำงานของคุณ อันนี้ อันนี้เรื่องของครอบครัวเรื่องส่วนตัวไปเนาะ ทีนี้มาเรื่องของสภาวะที่ทำงานของคุณ แน่นอนที่สุดในสังคมการทำงานนะ ทุกวันเนี้ย ถ้าคุณบอกว่าคุณไปทำงานที่หนึ่งแล้วไม่มีใครอิจฉาริษยาคุณเลย ไม่มีใครกดดันคุณเลย ทำงานมาทั้งชีวิตตั้งแต่เกิดยันตายเนี่ย เออ ยันแก่เนี่ย ดีดี มีแต่คนรักใคร่คุณเนี่ย แม่หมออนุโมทนาคุณนะคะ คุณเป็นผู้ที่เกิดมามีบุญสูงส่ง เออ เหลือเกินสูงส่งกว่าพระพุทธองค์อีก <laughs> พระพุทธองค์ขนาดบวช ขนาดบรรลุแล้วอ่ะ ยังมี ยังมีอะไร ยังมีชีวก ยังมี บุคคลที่ดูหมิ่นดูแคลน นะ คุณเป็นแค่ปุถุชนธรรมดา มันหนีไม่พ้นอ่ะ ที่จะมีคนใส่ร้ายใส่ความ ที่จะมีคนอิจฉาริษยา ที่จะมีคนคิดไม่ซื่อกับคุณ ที่จะมีคนโกงคุณ แต่นั่นอ่ะ มันล้วนแล้วแต่เป็นบ่วงกรรมในอดีตชาติที่คุณเคยมีกับเขามาหรือเปล่า คุณแค่จำอดีตชาติคุณไม่ได้ ถ้าคุณจำได้คุณอาจจะรู้สึกว่า เอ่อ สิ่งที่คุณต้องชดใช้เขาว่ามันยังน้อยเกินไปด้วยซ้ำไป เพียงแต่คุณจำไม่ได้ แต่ณเวลาเนี้ยคุณรู้สึกอึดอัดในเรื่องของการงานน่ะ งานน่ะโดนอัดมาแบบ โอ้โห ถาโถมมากเลยเนาะ เนี่ย สิบ สิบไม้เท้า King of Wands คุณเป็นเหมือน เหมือนหัวหน้าครอบครัว เหมือนหัวหน้าองค์กร แล้วแบกรับภาระทุกอย่าง หรือไม่ก็เป็นผู้บริหาร หรือไม่ก็เป็นลูกน้องสักคนหนึ่งที่แบบเก่ง เก่ง ความสามารถเยอะ โดนอัดงานเต็มที่ บางครั้งนะคุณต้องทำแบบแกโง่บ้างปะ มันไม่ใช่กิจการส่วนตัวคุณ มันเป็นธุรกิจของคนอื่น คุณทำจนตาย เขาก็ให้ค่าทำศพคุณแค่หนึ่งแสน ไม่ได้เลี้ยงดูลูกหลานคุณไปทั้งชีวิต ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เอ่อ ถ้าคุณต้องทำตัวเก่ง ทำตัวดี เลิศทุกอย่าง แล้วงานทุกอย่างมันอัดมาที่คุณน่ะ ก็ทำตัวโง่บ้าง ทำไม่ทันค่ะ เออ ทำไม่ทัน คุณทำไม่ทัน คนอื่นก็ทำไม่ทัน เดี๋ยวเขาก็กระจายงานไปหาคนอื่นให้มันทันเองแหละ เพราะยังไงเขาก็ต้องเอาองค์กรของเขาให้รอด ครอบครัว บุตรหลานคนนี้โตแล้วใช่ไหม ปล่อยเขาไปค่ะ ปล่อยเขาไป ไปเรียนรู้ธรรมชาติ เรียนรู้สังคม ไปทำมาหากิน ช่วยล้างจานกวาดบ้าน ถูบ้าน ช่วยทำมาหากินบ้าง อย่าเลี้ยงเขาเป็นไข่ในหินจนอะไรก็กระทบไม่ได้ เพราะคุณไม่ได้มีชีวิตหมื่นปีหมื่นหมื่นปีไป ไปดูแลเขาได้ตลอด นะ งานของคุณ คุณมีความรู้สึกเหมือนอยู่แบบขาสั่นอะ ทุกวันเนี้ย อยู่แบบระแวดระวังไปหมดเลยว่า คนนี้จะจ้องทำร้ายไหม คนนี้จะจ้องว่ายังไง คนนี้จะอะไร คนนั้นจะอะไร ทั้งทั้งที่คนเหล่านั้นเขาอาจจะยังไม่ได้ ยังไม่ได้ทำอะไรหนักอะ แค่นินทาเล็กๆน้อยๆ คุณก็เอาไปคิดเอาไปเครียดมากแล้ว ยิ่งบวกกับคุณเป็นคนที่คิดมากด้วยเนี่ยป้าเถอะ แล้วไปอยู่ในสังคมที่มีแต่ความกดดันน่ะ <laughs> แม่หมอว่าศรีธัญญาอาจจะไม่ไกลจากคุณนะ หนึ่งนะปล่อยวางค่ะ สอง อยู่ที่ไหนมันก็มีคนไม่ชอบคุณ อยู่ที่ไหนมันก็มีคนเกลียดคุณ ต่อให้คุณดีขนาดไหนมันก็มีคนใส่ร้ายใส่ความคุณไม่ต้องไปแคร์คนเหล่านั้นนะคะเออก็ ทำงานของตัวเองให้มันดีที่สุด ปรับตัวเองนะคะให้มันมีมีพันธมิตรให้มันมีกัลยาณมิตร ให้มันมีเพื่อนมีฝูงมีสังคมบ้างนะคะอย่าเอาแต่งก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 ทำงานอ่ะ อย่างงกทำแต่งาน หาแต่เงินแล้วไม่เอาสังคมมันจะทำให้คุณกลายเป็นผู้ผิดแผกในกลุ่มสังคมแล้วคุณจะไม่มีเพื่อนฝูงนั่นแหละยิ่งอันตรายใครใส่ร้ายใส่ความคุณสักคนหนึ่งอ่ะ มันก็จะมีกลุ่มคนที่เชื่อคำใส่ร้ายใส่ความเพราะไม่มีใครรู้จักตัวตนคุณไงเพราะคุณไม่เคยแสดงตัวตนที่แท้จริงให้ใครรู้ไงเออมันก็เลยทำให้คุณมีศัตรูรอบทิศได้ ถูกไหมคะเอออย่าทำให้ตัวเองเหนื่อยจนเกินไปนะคะเขาบอกว่าการงานของคุณนะอืม ถ้าเกิดคุณรู้สึกเหนื่อยเหนื่อยกับภาระอย่างที่บอกค่ะกระจายไปให้ลูกน้องในองค์กรบ้างเชื่อมั่นในความสามารถเขาบ้างนะคะแล้วบางคนนะอาจจะ อาจจะอยากจะลาออกจากงานหรือถูกบีบออกจากงานก็แล้วแต่เพื่อจะมาตั้งต้นธุรกิจตัวเองใหม่เดือนนี้ตั้งแต่พูดมามีเรื่องดีๆบ้างไหมแม่หมอมีค่ะเดือนนี้ คุณ จะมีการเริ่มต้น เริ่มต้นชีวิตตัวเองใหม่ในเรื่องของการงานนั่นเข้าใจว่าหลังจากที่คุณฟังคลิปแม่หมอแล้วคุณอาจจะเข้าใจสัจธรรมชีวิตบรรลุธรรมได้นะคะโอเคแหละฉันจะอยู่ด้วยเพื่อตัวเองบ้างอยู่เพื่อตัวเองบ้างคุณอาจจะหันมาทำธุรกิจส่วนตัวไม่ไปอึดอัดไม่ไปเครียดกับคนที่เขาลุมจิกคุณหรือหรืองานสภาวะงานที่มันจะถูกบีบก็แล้วแต่คุณมีความรู้สึกว่าคุณมีความสามารถนะหนึ่งไม้เท้าอ่ะ คุณเป็นคนมีวิสัยทัศน์ เอ่อเรียนรู้อะไรได้เร็วมีความสามารถเป็นคนขยันเป็นคนมุ่งมั่นเป็นคนเก่งอ่ะ ดังนั้นคุณสามารถที่จะทำธุรกิจส่วนตัวของคุณได้แล้วธุรกิจส่วนตัวของคุณก็จะประสบความสำเร็จด้วยแต่เขาบอกว่าธุรกิจของคุณอ่ะอย่างน้อยมันต้องกระจายสู่โลกโซเชียลนะคะ หรือคุณอาจจะเปลี่ยนที่ทำงานใหม่ ย้ายที่อยู่ใหม่ ชีวิตของคุณมันจะดีขึ้นบางคนสภาวะครอบครัวเนี่ยมันไม่ดีเลยเนาะมีแต่พี่ๆน้องๆที่จิกกัดที่ลุมถึงคุณอยู่อ่ะที่ไม่หวังดีกับคุณเนี่ย คุณก็ไม่ไม่จำเป็นต้องอยู่ตรงนั้นเจ้ากรรมนายเวรมาได้ทุกรูปแบบนะคะเจ้ากรรมนายเวรอาจจะมาในรูปแบบของพ่อแม่พี่น้องเครือญาติคุณเองก็ได้หรืออาจจะมาเป็นเจ้านายลูกน้องคุณก็ได้ แต่ถ้าคุณรู้สึกว่าอยู่ตรงนั้นแล้วคุณไม่มีความสุขคุณก็ขยับออกมาแต่ขยับออกมาก็ใช่ว่าคุณจะทิ้งความรับผิดชอบคุณเป็นคนที่มีความรับผิดชอบอยู่แล้วต่อให้คุณย้ายไปอยู่ที่ไหนก็ตามคุณก็สามารถส่งค่าเลี้ยงดูไปให้เขาได้นานๆกลับไปดูแลเขาได้มีเงินมีทองมีศักยภาพจ้างพยาบาลดูแลได้ จ้างคนดูแลได้ถูกไหมคุณก็ยังดูแลเขาได้อยู่ อืม แต่ถ้าคุณอยู่แล้วมันเป็นทุกข์อ่ะก็อย่าอยู่ตรงนั้นก็ขยับออกมาย้ายที่ทำงานย้ายที่อยู่อาศัยคนนี้มันทำให้เป็นทุกข์ไม่ต้องเอามันเจ้ากรรมนายเวรคู่กรรมไม่ต้องเอามันไปเริ่มต้นหาใหม่ในในข้างหน้า โฟกัสที่การงานและความสุขของตัวเองก่อนนะคะเขาบอกแบบนี้นะเอออีกสักห้าใบแล้วกันเนอะ คือทั้งหมดทั้งมวลน่ะคุณเป็นผู้ทำตัวเองให้เป็นทุกข์เป็นผู้จำกัดชีวิตตัวเองจนตัวเองเป็นทุกข์ ไม่มีใครบางคนบางทีคุณอาจจะสำคัญตนผิดไปไงว่าคุณสำคัญ ถ้าคุณไม่ไม่มีคุณองค์กรจะอยู่ไม่ได้ถ้าไม่มีคุณครอบครัวจะอยู่ไม่ได้ถ้าไม่มีคุณผัวคุณเมียคุณจะอยู่ไม่ได้ คุณสำคัญตัวเองผิดอยู่หรือเปล่า แล้วถ้าวันนี้คุณตุยไปอ่ะ ทุกคนเหล่านั้นเขาตายพร้อมคุณเลยหรือเปล่าเปล่าเขาก็อยู่ได้ นะคิดใหม่ค่ะ ปรับ mindset ตัวเองใหม่เนอะ เหมือนอ่านไพ่ไปด่าไปเองไม่รู้นะคือองค์แม่หมอเขาเป็นคนพูดตรงนะคะเวลาแม่หมออ่านไพ่เนี่ยไม่ใช่แม่หมอนะเป็นองค์เขานะแม่หมอบางทีเถียงในใจนะเถียงไม่ได้เขาบอกพูดไปตามนี้ก็ตามนี้นะ เออแล้วแม่หมออ่านคลิปเสร็จแม่หมอจำไม่ได้แม่หมอพูดอะไรไปด้วยสองไม้เท้าอ่ะแปดถ้วยมาเห็นปะ เออ The High Priestess The World The World มา โอ้ย The Judgment ขอบคุณพระเจ้า ฮะ Nine of Swords นะคะ จบบ่วงกรรมเสียที จบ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 สิ้นทุกระกรรมขมขื่นในชีวิตของคุณแม่หมอมองว่าการจบสิ้นกรรมของคุณส่วนหนึ่งมันเกิดจากตัวคุณเองเนี่ยเข้าใจธรรมะแล้วอะบรรลุสัจธรรมแล้วอะแล้วคุณปลดปล่อยตัวคุณเองได้แล้วอะคุณก็เลยปลดปล่อยกรรมทั้งปวงที่คุณแบกรับเอาไว้ตลอดเวลาเนี่ย มันเหมือนคุณหอบถุงกรรมอะไปไหนไปด้วยแล้วคุณรู้สึกว่าหนักอะถุงเนี้ยมันหนักหนักแต่คุณก็ไม่สามารถที่จะวางมันลงได้แล้วคุณแบกมันมามาสี่ห้าสิบปีจนจะแก่อยู่แล้วจนวันเนี้ยคุณฟังคลิปแม่หมอเสร็จรู้สึกว่าเออไอถุงเนี้ยต่อให้คุณวางมันลงอะถุงเนี้ยมันก็ เจริญเติบโตของมันได้เนาะ ในที่สุดในเดือนเนี้ยคุณก็วางถุงนั้นลงแล้วคุณรู้สึกว่าเบาคุณรู้สึกว่าสบาย คุณก็ออกเดินทางของคุณค่ะ ไปดีกว่า ไปหาที่ใหม่อยู่ที่ที่เราอยู่แล้วเรามีความสุขที่ที่เราจะเริ่มต้นชีวิตใหม่ได้ อืมไอถุงกรรมถุงหนักๆที่คุณแบกอ่ะพ่อแม่พี่น้องลูกหลานเครือญาติสามีภรรยาที่ล้วนแล้วแต่ให้โทษทุกเออเจ้านงเจ้านายลูกน้องงานที่มันเป็นทุกข์กับคุณเนี่ยสลัดมันทิ้งค่ะวางมันลงไปหาใหม่ข้างหน้าเนี่ยในที่สุดแล้วในเดือนนี้คุณจะมีการทิ้งทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณมีอยู่ตรงเนี้ย วางมันลงอ่ะโบะ สามจ้งอะค่ะเออโยนทิ้งลงไป เออแม่หมอเป็นคนเหนือด้วยแหละค่ะ แล้วคุณก็รู้สึกคุณไม่เอาอะไรทั้งนั้นละใครที่อยากได้อะไรก็เอาไปอยากได้ผัวอยากได้เมียเอาไปอยากได้สมบัติเอาไปอยากได้ที่ดินเอาไปอยากได้ตำแหน่งเอาไปคุณจรลีโยกย้ายเอ่อ ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณสร้างขึ้นมา ต้องบอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณสร้างขึ้นมาแล้วคุณก็เลือกที่จะไม่เอามันมันอาจจะเป็นว่าคุณเกิดมาเป็นผู้สร้างสร้างแล้วเป็นผู้ให้ แต่วันหนึ่ง คุณจะมีอะไรเป็นของตัวคุณเองแล้ววันนั้นมันก็มาถึงแล้วก็คือเดือนเนี้ยเดือนพฤษภาคม สิ่งเหล่านี้คุณสร้างมาเพื่อไม่ใช่ของคุณก็ทิ้งมันไปค่ะ จะคนจะทรัพย์ทรัพย์ ทรัพย์สมบัติสิ่งของวัตถุอะไรก็แล้วแต่นะคะวางมันลง แล้วคุณก็ออกเดินทางไปข้างหน้าโยกย้ายถิ่นที่อยู่อาศัยบางคนอาจจะไปไกลต่างถิ่นต่างแดนก็ได้นะไปเริ่มชีวิตใหม่คุณได้เจอเจอสังคมใหม่เจอเจอผู้คนใหม่เจอเจอครอบครัวใหม่เจอเจองานใหม่ เจอเจออะไรใหม่ๆในชีวิตอ่ะ มันเหมือนคนตายแล้วเกิดใหม่อ่ะใบที่สุดท้ายอ่ะ ใบสุดท้ายเนี่ยคุณคิดดูแล้วกันมันเป็นใบที่ฉันผ่านวิบากกรรมชีวิตมาหมดแล้วในที่สุดคุณก็ได้พบความสุขที่แท้จริงความอุดมสมบูรณ์ในชีวิตของตัวคุณเขาบอกว่าคุณต้องรีบ รุดหน้า รีบสลัดความทุกข์ทิ้งรีบปล่อยวาง เออแล้วก็รีบเคลื่อนตัวเองไปข้างหน้านะคะ แล้วคุณจะพบหนทางแล้วคุณจะจบสิ้นบ่วงกรรมทุกอย่างคุณจะได้เริ่มต้นชีวิตใหม่อันนำไปสู่ความสุขสมบูรณ์ในทุกๆด้านของชีวิตนะ The World เนี่ยคือคนที่ สุขพร้อมทั้งกายทั้งใจทั้งอสังหาทั้งโภคทรัพย์ทั้งครอบครัวทั้งความรักทั้งบุตรหลานน่ะเมื่อคุณเคลื่อนออกจากตรงนั้นวันหนึ่งคุณจะได้เจอเจอสิ่งเหล่านี้นะคะสุขพร้อมบริบูรณ์ทุกอย่างแต่ถ้าคุณไม่ออกมานะคุณก็จะจมปลักอยู่กับอย่างนี้ไปทั้งชีวิตนะคะเลือกเอาเองนะเนี่ยเขาบอกให้คุณตัดสินใจเอาเองเนาะเนี่ยคุณจะตัดสินใจแบบไหน <laughs> ถ้าเป็นแม่หมอแม่หมอก็หลั่นล้าละค่ะชิงละ <laughs> ไปดีกว่าให้ไวดีกว่าเออนะอ่ะก็เป็นกำลังใจให้คุณนะคะ เอาเป็นว่าในเดือนพฤษภาเนี่ยเป็นเดือนแห่งการตั้งต้นชีวิตใหม่ของคุณ เป็นเดือนแห่งการจบสิ้นวิบากกรรมเป็นเดือนที่คุณจะได้รับความสุขความพร้อมในครอบครัวในชีวิตทุกๆด้านนะคะเอ่อเป็นเดือนที่คุณจะสลัดกรรมเก่าทิ้งทั้งหมดนะอ่ะก็ยินดีกับการตัดสินใจที่ถูกต้องของคุณนะคะขอบคุณสำหรับทุกๆการกดติดตามกดไลค์และกดแชร์ค่ะ